โอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ห่มผ้าก่อนนอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน demo นะเพราะว่าตัวเกมจริงมันออกมานานแล้วแหละแต่รู้สึกว่าตัวเกมจริงเนี่ยเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะยาวเกินไปนะครับผมเลยเล่นเป็น demo แทนดีกว่าโอ้ยก็เปิดมาทำไมมืดอย่างเงี้ย เปิดมามีสอนนะเป็นการกด F อ๋อกด F เป็นไฟฉาย W A S D เป็นเดินนะคุณผู้ชมครับ กด F คือไฟฉายนะแล้วก็ W S D คือเดินนะครับ <laughs> แล้วมันต้องไปทางไหนต่อ มันต้องไปทางไหนอะ มันต้องมุดเหรอ มันต้องมุดครับคุณผู้ชมครับแต่มันมุดตัวไหน Control Shift ไม่ได้ <laughs> มุดตัวไหนอะ X Z C อ๋อโอ้โหมุดตัว C เฉยโอ้แล้วสอนเปิดไฟฉายสอนเดินแต่มึงไม่สอนมุดกูจะบ้าตายมึงสอนมุดเถอะ โอเคครับเราต้องดันเก้าอี้นะออกไปฮะ ดันออกไปแล้วโอเคไปต่อครับ มันรู้สึกเหมือนว่า มันเป็นอะไรอ่ะ แผ่นดินไหวเหรอ เป็นแผ่นดินไหวครับแล้วแบบทุกอย่างมันถล่มมันพังไปหมดนะครับแล้วเราก็ต้องเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งเราซึ่งเราก็ต้องเดินมาข้างล่างเนี่ยนะโอ้ยทำไมกูต้องมาเผชิญโชครถบงรถบัสจักรยานมอเตอร์ไซค์รถเบนซ์รถเก๋ง เครื่องบินอะไรแถวแถวนี้ด้วยวะเนี่ย โอ้โห เสียงอะไร อย่านะ ตู้ล็อกเกอร์โอ้โหหลบหลบได้ไหมหลบไหม โอ้หลบไม่ได้เฉยครับคุณผู้ชมครับมันหลบไม่ได้นี่แล้วผีโผล่มากูจะทำยังไงล่ะครับเปิดประตูโอ้ยเปิดยากเหลือเกินทำไมมันเปิดยากอย่างนี้ประตูอันนี้อะไรเนี่ย ปลากระป๋อง ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวโรซ่า น้ำพริกหนุ่ม กุญแจครับกุญแจเก็บเอโอเค กุญแจกุญแจไขประตูเรียบร้อยเปิดอึ๊บ ดึงออกได้ไหม ดึงออกไม่ได้ด้วยใช้แล้วทิ้งนี่หว่าโอ้แย่จัดๆเลยนะเนี่ยนะ แล้วตู้ล็อกเกอร์มันเข้าไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับแล้วผมเจอผีผมจะหนีผียังไงเนี่ย โอ้แล้วทำฉากมันเป็นตู้ล็อกเกอร์เยอะแยะนึกว่าจะหลบได้หลบไม่ได้ซะงั้นเดินติดโอ้โหติดหลอดไฟโอ้เดินไม่ได้เฉยเลยต้องติดหลอดไฟ ในลิ้นชักมีอะไรไหมในลิ้นชักไม่มีครับลิ้นชักไม่มีอะไรเลย โอ้โหอย่านะ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ อย่านะ อย่านะครับอ้า เลือด โอ้ my god อย่างวะ อ้า อะไรอะอะไรอะ โอ้ อะไรอะคนตัวขาดเหรอ มันมาอยู่ในตึกแห่งนี้ได้ไงวะ บ้าไปแล้วโอ้แล้วตรงนี้เปิดไม่ได้บังคับลงนี่ว่าลงไปอย่าเจอนะพี่ ผมขอร้อง ขอร้องได้ไหมลงไปอย่าเจออย่าเจอเลยนะฮะ ค่อยๆครับคุณผู้ชมครับ เราจะไม่รีบนะเราจะค่อยๆเดินไปนะเจอผีปุ๊บเราสับตีนแตกขึ้นไปเลยนะแล้วตอนนี้ยังวิ่งไม่ได้ด้วย ไม่รู้ว่าเกมมันวิ่งไม่ได้หรือเปล่า เปิดประตู ประตูล็อก หากุญแจเหรอ ทำยังไง เราทำอะไรได้บ้าง ประตูมันล็อกเนี่ย เฮ้ งงงวย อ้าเสียงอะไร เสียงอะไร อ้า อะไร เสียงอะไรวะ โอ้โห เสียงเล้าหรือมาก อันนี้อะไรอ่ะ ไม่มี อันนี้เปียโน เปียโนมาทำไม อ๋อ เปียโนมันขยับได้ ผมรู้แล้วคุณผู้ชมครับ เราจะต้อง เอาเปียโนเนี่ยนะ เราจะเอาเปียโนเนี่ยนะ ถลายลงไปในที่บันไดครับ แล้วเราก็จะ จะเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ อย่ามีอะไรนะ อย่ามีนะ กูขอร้องละพี่ว่ายไหลพี่เดินสะดวกเถอะไอ้สอง ไป นี่ครับ เราจะต้องเอาเปียโนนะคุณผู้ชมครับ เราจะต้องเอาเปียโนเนี่ยนะ มันติด มันติดอะไรอยู่เนี่ย โอ๊ย นี่ครับ เราจะต้องเอาเปียโนถลายไปพังประตูตรงนั้นนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นไอเดียที่ดีนะ work มากๆแล้ว แล้วมันจะไปยังไงล่ะเนี่ย มันติดอะไรวะ อ้ายจะติดนี่ครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ได้แล้ว ได้แล้วประตูเปียโน เปียโนไหล ไหล เออสุด โอ้ตัว โอ้โหไหลไปกับตัวเฉยเลย โอ้โห เปียโน อย่าบัง อย่าบังทาง ให้พี่ได้เดินสะดวก อย่าบังนะ ผีมาจะได้วิ่งหนีเลย ไปครับคุณผู้ชมครับ ยังไปกันได้อยู่ เดินติดอะไร อย่ามีอะไรเชียวนะ โอ้แล้วประตู ตรงนี้ ไปไปไม่ได้เฉยเลย อะไรวะเนี่ยแล้ว โอ้มันมีอะไรมาบังครับ ไปไม่ได้ครับ อันนี้หนังสือเก็บได้ มีอะไรไหม ไม่มี มีคำว่าอะไร Join us กูไม่จอย กูไม่จอย อย่ามาชวนให้เข้าร่วมเด็ดขาด ไปไปต่อ รีบๆเลย เกมนี้ อย่ามาผีบรรยากาศใส่เรา ผมไม่ชอบ อ๋อ ไอ้ตรงหนังสือตรงนั้นเมื่อกี้ที่มันเขียนว่า Join Us นี่มันมาจากไอ้โปสเตอร์แน่ๆเลยครับ ก็นึกว่ามีผีมาชวนแบบเข้าร่วมลัทธิ มาไปต่อ เสียงอะไร อย่า อย่ามี โอ๊ยแมลงอะไรวะเนี่ย อย่านะ โอ้โห ใครเขาเอาขยะมาทิ้งแถวๆนี้วะ จะบ้าตาย เปิดประตู เปิดออกดูมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้น โอ้ย น่ากลัว น่ากลัวจะจัด น่ากลัวจะจัด โอเค กระเป๋า กระเป๋ามีอะไรไหม อะไรอะ เอ่อ มันจะมาอย่างไม่หยุด อะไรอะ อะไรจะมา อะไรจะมา อย่ามาได้ไหม เอ เปิด มีอะไรไหมมีอะไรไหมมีอะไรไหมอย่ามีนะอย่ามีนะไม่มีมีไม่มีไม่มีนี่มีไหมมีไหมมีไหมอะจิ๊ดจิ๊ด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  เป็นผีผีบอกโอ้โหกูไม่หลอกไหม เสียงอะไรวะ อย่ามีอะไรนะอันนี้อะไรเนี่ยไอ้โอ้ตกใจโอ้ตู้หลบได้เฉยโอ้ตู้หลบได้ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้อะไรลูกบาสเอ้ยโถมันใช้ลูกบาสได้ว่ะ โอ้ โอ้ใช้ลูกบาสได้เฉยเลยเอาลูกบาสปาใส่หัวผีได้ไหม เอากล่องออกออกไป ออกไปอย่าขวางทางอย่าขวางทางตู้ได้โปรดเดี๋ยวหลบผีไม่ทันมีตู้ให้ซ่อนอย่างนี้ต้องมีผีมาให้เราหลอกเฮ้ยมันหลอกเรา ไป โอ้ยทำไมน่ากลัวอย่างนี้กูปิดกลับได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเสียงอย่าเล้าหรืออย่าเล้าหรืออันนี้อะไรเปิดเปิด ติดอะไรวะเปิดไม่ได้เฉยเลยโอ้โหคุณผู้ชมครับ เราต้องไปสินะ มีทางเดียวที่เราจะออกจากที่แห่งนี้ได้นะเราจะต้องเดินต่อไปนะครับไปตามทางที่เกมมันมีให้เราอันนี้อะไรเนี่ย เป็นไม่มีอะไรเป็นพิเศษไหนลองหมุนรอบๆดู ไม่มีอะไรครับโอ้ตั้งเอาไว้หลอกควาย ไปต่อไปต่อ เสียงเพลงมันเริ่มเล้าหรือ ขึ้นเรื่อยๆอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ โอ้ยอันนี้กำแพง โอ้กำแพงอะไรวะ เนี่ยโอ้โหและกดชิปเพื่อวิ่ง คุณผู้ชมครับคือผมได้รับรู้อะไรบางอย่างครับเกี่ยวกับ pattern เกมนี้ <laughs> อันนี้ผมเดาล้วนเลยนะครับคือเราจะต้องเดินไปข้างหน้าใช่ไหม แล้วพอเราเดินไปข้างหน้าปุ๊บอะเราก็จะเจอผีมาหลอกครับแล้วพอเราเราเจอผีมาหลอกปุ๊บเราก็ต้องแบบวิ่งหนีผีเพื่อกลับมาที่ล็อกเกอร์ครับเพื่อเราจะต้องหนีผีเพื่อกลับมาอ่าตู้แดงๆข้างหน้าเนี่ยครับแล้วพอเราวิ่งมาตรงหัวมุมปุ๊บเราเลี้ยวมาตรงนี้ปุ๊บอะผีครับผีมันจะพังกำแพงตรงนี้ออกมาครับแล้วมันจะวิ่งไล่หลังเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ <laughs> ผมว่าใช่โอ้โห ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดกผมหรอกทำอย่างนี้อ่ะ อันนี้อะไร มีอะไรหรือไม่มีอะไรไหมมีอะไรไหมอ่าอะไรวะเนี่ย เป็นรหัสเหรอ แล้วรหัสจะเอามาจากไหนครับเนี่ย จะเอามาจากไหน โอ้โหอย่าได้ มีอะไรเลย พี่ขอล่ะกูกราบล่ะกูไหว้ล่ะห้องน้ำหญิงขอถือวิสาสะเข้าไปนะครับ โอ้โหมีอะไรมาอ่ะ โอ้โหสีกระจกแตก โอ้โหแมลงสาบ น่ากลัวจะจัดอ่ะโอ้โหไม่ไหวแล้วไปเลยห้องน้ำอย่านะ ไม่อยากไปห้องน้ำแล้วห้องน้ำชายห้องน้ำชายมีอะไรไหม โอ้ my god กูถามจริง กูถามจริงๆนะ ใครมันเอาลิฟต์มาไว้ที่ห้องน้ำชายวะ กู กลัวไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหใครใครสั่งใครสอนให้เอาลิฟต์มาไว้ในห้องน้ำชายครับเนี่ยครับเนี่ยครับ งงไปหมดแล้ว ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย คือเกมมันบังคับให้เราเข้าไปห้องน้ำชายใช่ไหมอะ โอ้ยแล้วเสียง เสียงเพลงแม่งอย่างเล้าหรืออันนี้ไป ไปได้ไหม เปิดไม่ได้อ๋อมันต้องเปิดออก <laughs> เราเปิดเข้าเฉยเลยโอ้ก็ว่าทำไมมันไปไม่ได้ มีอะไรไหม มีอะไรไหม ล็อกเฉย ต้องหากุญแจครับเราต้องหา เราต้องหากุญแจมาเปิดนะครับ อย่ามีอะไรนะหลอนหลอนไปหมดแล้วตอนนี้ อย่าได้มีอะไรอ๋อตรงนี้โอ้มันล็อก โซ่ล็อกติดโซ่ แสดงว่ามันต้องมีที่ตัดโซ่ให้เราแน่ๆ เสียงอะไร อย่ามีอะไรนะกูขอร้องอันนี้อะไรอ่ะ ค้อนอุ้ยเก็บได้ เก็บได้เฉยอุ้ยใช้ได้โอ้ฟาดผีผีโผล่มากูฟาดเสียหลักอ่ะกูบอกเลย ฟาดล้มฟาดล้มอ่ะ อย่านะ อย่านะครับ ต้องไปตรงไหนต่อ ให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะนะ ตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนี้เหรอ โอ้นี่ไงครับข้างในมันจะมีเป็นครีมตัดลวด เราจะต้องเอาค้อนมาตัดลวดใช่ไหมอ่ะอู้เสียงตกใจ โอ้โอ้ตกใจเสียงทุบ อ่าแตกอย่ามีอะไรนะ ผมเริ่มไม่ไว้วางใจแล้วสิ เกมผีอย่างน้อยมันก็ต้องมีผีโผล่ออกมาแต่นี่ไม่มีอะไรเลย เอ ที่ตัดลวดอยู่ตรงไหนอะ เราจะต้องเอาครีมตัดลวดไปตัดลวดนะครับแต่ผมจำประตูไม่ได้ อย่า อย่าความมืดอย่ามาเร้าหรือ ห้องนี้ไม่ใช่ ห้องไหนอะ อันนี้ลืม หลง หลงจริงหลงจัง ห้องข้างหลังนี่ไหมเดินกลับมา โอเคครับคุณผู้ชมครับคือ <laughs> หาไม่เจอ หาประตูไม่เจอเฉยต้องมาลิฟต์แดงจริงด้วยอย่ามีอะไรคนหรอเลยห้องน้ำมีอะไรไหมห้องน้ำไม่มีกูปิดตัวเองกูขังตัวเองเลยได้ไหมนะกูไม่ไปไหนแล้ว โอ้ไม่ไปแล้วได้ไหมอย่า โอ้ ลิฟต์แดงเท่านั้นแหละครับผมว่ามันต้องมีประตูข้างล่างลิฟต์ โอเค มายัง กด ฮัลโหล ลิฟต์ ลิฟต์แดงๆจะไว้ใจได้กาตรงนี้มีแยแมงมุมโหมีแมงมุมไหมเนี่ย นานแล้วนะลิฟต์ ไปก็ได้ไปที่อื่นก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวลิฟต์มาแล้วผมค่อย เรียกว่าไงอ่ะเดี๋ยวลิฟต์มาแล้วผมค่อยลงลงมาหาลิฟต์แล้วกันหรือหรือรอลิฟต์ดิมันจะมาให้เราปะวะ ทำไมผมเปิดลิฟต์แล้วมัน แล้วมันไม่มาให้ก็กดแล้วนี่ ใช่ผมกดแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะแล้วมันต้องไปทางไหนต่อ คุณผู้ชมครับคือเมื่อกี้เหมือนว่าเกมมันจะบั๊กนิดหน่อยนะครับก็เลย ทำให้ต้อง <laughs> ต้องเล่นอีกรอบเลยอ่ะแล้วก็แบบเล่นอีกรอบปุ๊บก็ต้องโอ้โหเดินมาอย่างไกล เสียเวลามากเลยนะเอาเป็นว่าเรากดลิฟต์เลยแล้วกัน ไหนเมื่อกี้เกมบั๊กลิฟต์ไม่เปิดเฉยเลยครับรอ มันหรือว่ามันไม่เปิดตั้งแต่แรกแล้ววะ อันนี้งง อันนี้สงสัย อะไรอะ อะไรอะ อะไรวะ เฮ้ย พี่ โอ้ยอย่ามาทางนี้คุณขอละพี่ครับ โอ้แล้วมุดโอ้โหสมจริงซะด้วยโอ้ตัวยังใหญ่เลยตัวยังใหญ่เลยโอ้อย่าเดิน ถ้ามันจะมันจะไปเลี้ยวอะกูจะจูงยังไงวะเนี่ย กูจะไปแล้วโอ้อย่าฉลาดโอ้ไปไปครับคุณผู้ชมครับโอ้ยมันเดินค่อยๆเดินนะพี่นะค่อยๆเดินนะพี่นะค่อยๆเดินนะพี่ปาใส่แม่งอัดปาอัดปาอัดปิดประตูปิดประตูอัดปิดประตูอัดอ่าเครื่องชัวร์หน่อยเครื่องชัวร์หน่อยอย่าเปิดประตูเป็นไหม พี่ครับ พี่เปิดประตูเป็นหรือไม่ โอ้ยจะหยิบเยี่ยวก็ต้องเจ้าช่วย อะไรวะเนี่ย โอ้ขนลุก โอ้โห แล้วส่งกูลงลิฟต์เฉย อันนี้คือตายหรือยัง หรือยังไม่ตาย โอ้อะไรวะเนี่ย เอา จบแล้วเหรอ โอ้โห น่ากลัว หยุดเลยนะ โอ้เปิดประตูโอ้โหลิฟต์ โอ้ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย โอ้อะไรวะ โอ้ อย่า โอ้อย่าโอ้โอ้โห โอ้โหพี่อ้าวตกใจ โอ้ Blame Him มีขายแล้วที่ Steam นะคุณผู้ชมครับ กูไม่เล่นแล้ว ฝันดีครับ